จวดจวดจ้าจวดจวด
จวดจวด เอาเลยเด้อวันนี้ ของแท้ตัวนี้จวดจวด ของแซ่บมันอยู่ตรงนี้ครับ
นี่
ปลาแดกครับท่านผู้ชมครับ หรือว่าปลาร้า
ปลาร้าบอกได้เขาจะเปิดฝาออกมาปุ๊บ
หอมห่วยห่วย
แทบอยากจะราดข้าวกินเลย
เตะดังตึงตึง
นี่นี่นี่
นี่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 สามสี่ขั้น
นี่ มาเต็มเลยนู่น
สี่ขั้นห้าขั้นนี่เบิ้งแน่เนี่ยขวัญใจอีหลีได้นี่ นี่ โบะเข้าไป
โอ้เข้าไป
โอ้ยเนาะ นี่บักพริกครับพริกป่นคั่วเองบ่แม่
คั่วเองพริกข้าวคั่วป้าคั่วเองซื้อตลาดมันไม่หอม
คั่วเองเนาะ นี่ ครับ
เองจ้า
นี่ครับ
ใส่ดีเข้าไป
นี่ ดีบ่แม่เนี่ยโอ้
จ้า
ผมอำลำชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย
ไม่พอแล้วป้าจะได้เติมให้นี่ตำไทยนะ
โอ้ยเบิ่งเนี่ยครับ
โอ้ย
สีสัน
ไม่พอแล้วป้าเติม
นี่แหละ
นี่
โอ้โหเตะดังของปับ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 เลย
โอ้โห
ไม่มีเป็นตอนนะแม่เนาะ
ไม่มีป้าต้มหมดเลย
โอ้ยปลาแดก สุดยอดอีหลีครับท่านผู้ชม
แล้วยังมีเป็น
แม่นหยังน้อแม่ขโมงโฉงเฉงอ่ะ
นี่ร้านอาหารอีสาน
รสเด็ดบ่
เด็ดเลยแหละ
ปาติโถ
ไปสอนบอลทีไรต้องแวะมากินร้านเนี้ย
ต้องแวะตลอดเนาะแม่เนาะ
แม่นแล้วแต่ที่เด็ดที่สุดเลยคือตำถั่วเขาอะ
ตำถั่ว
ตำถั่ว
แล้วก็ลาบเนาะแม่เนาะ
ลาบแล้วก็ปลาดุกย่าง
แซ่บทุกอย่าง
แซ่บทุกอย่าง
แล้วก็ถูกนำ
ถูกถูกด้วยถูกมาก
ถือว่าเป็นขวัญใจของ คน แรงงานกันแหละกันเนาะ
คนแรงกันคือใครคือ
คนผ่านไปผ่านมาแถวนี้ครับถนนนี่
ผ่านมา
ก็สิแวะกินนะครับเพราะว่ามันถูกกินง่าย
มันถูกใช่
แล้วก็แซ่บนำ
อร่อยอร่อยเห็นร้านอย่างเงี้ยนะบอกว่าอร่อยจริงๆนะ
นะครับ เด็ดจริงครับ
อร่อยจริง
เป็นเพิ่งขางทางนี่ท่านผู้ชมง่ายๆเลยเนี่ยครับ ถ้าล่มหัวกุดมาเนี่ยผมว่าเอาไปแถแน่นอน
มีไป แต่ปลาที่สำคัญเลยเวลาแกเปิดโถปลาร้ามานะแบบ
มีตอนบ่
ไม่มีมีร้านหนึ่งมีตอนแต่ร้านที่ไม่มีตอน
บ่ เอาร้านนี้ก่อนเนาะ
อ่า
บ่มีชื่อร้านนะแม่เนาะ
บ่รอบ่มีชื่อร้าน
อ่ะเดี๋ยวไปถามเพิ่นกันแล้วกันเนาะ
ไปลองดูถามเลย
เบิ่งในท่านผู้ชมครับควันกลุ่มเลยนะ
ก่อนก่อนที่จะเดี๋ยวถ้าเราช้านะจะไม่ได้อะไรไปกลับไปสักอย่างเลย
ครับผมเพราะว่าสิมีคนมาจอดรถแล้วก็สิมาจุ่มมาหุ้มมาโฮม
มันจะเยอะ
ครับ
แล้วมันจะไม่ได้
ไป เมื่อกี้ถามเพิ่นถามเจ้าของร้านเพิ่นว่า
มันมีชื่อ
ร้านลาบบ่มีชื่อ
ลาบริมทาง
<laughs> แล้วแต่สิเอิ้น
แล้วแต่สิเอิญ
ร้านริมทางกันแล้วกันเนาะแม่เนาะ
มันอยู่ต้องบอกผู้ชมก่อนอยู่ตรงไหนเขาก่อน
นี่ครับ นี่คือถนนนะครับท่านผู้ชมครับ ถนนพลานนกนี่ท่านผู้ชม
พานนกอ่ะทำเป็น
เส้นนี้นะครับมาจากพลานนก วิ่งไปโน่นนะครับพลานนก แล้วก็โตไปโน่นจะเป็นพุทธมณฑล พลานนกพุทธมณฑลตัดใหม่
เอาง่ายๆให้สังเกตร้านนี้ดีกว่าอิ่มปลาอะไรนะ
อิ่มปลาเผา
ก่อนถึงอิ่มปลาเผาอ่ะ
ได้ครับเป็นเพิงนี่ท่านผู้ชมเพิงข้างทาง นี่ครับ
ก่อนกินปลาเผาดีกว่า
เออ
อยู่ซ้ายมือ
ใช่ครับ
ง่ายๆเลย
บรรยากาศดีดี ท่านผู้ชมครับ
บรรยากาศดีบรรยากาศดี
บรรยากาศดีเนาะเอา ไปครับไปเบิง เพิ่นมีหยังขายแน่ครับมีของกินมีหยังแน่เนาะ มื้อนี้ขออนุญาตพากเป็นภาษาอีสานเด้อท่านผู้ชมเด้ออ่ะแม่
อ๋อมีซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ป่ะแม่
มีซุปหน่อไม้
อ่ะเดี๋ยวแม่เปิดหม้อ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 
นี่ ซุปหน่อไม้
นี่
ซุปหน่อไม้
หน่อไม้นะครับนี่
อันนี้ต้องต้มเครื่องใน
นี่
นุ่นของยายอยู่พุ่น
เออ ครับ
แต่ที่รู้แม่จองดีก่อนเดี๋ยวไม่ได้กิน
เดี๋ยวแม่นี่ก่อนแม่
นี่กุ้งจ่อม
กุ้งจ่อม
ไข่ปิ้ง
นี่
นี่น่องไก่ปีกสะโพกปลาดุก
เออ เออปลาดุก
แล้วเขาก็จะมีลาบเนื้อ
นี่นะครับแล้วก็มีลาบเนื้อ
มีก้อยมีอะไรหมดครบหมดเลย
โอ้ไปเลยเนาะแม่เนาะ
เครื่องของเครื่องมีหมด
โอ้
ครบครบครบ
อ่ะมื้อนี้แม่ กินยังครับ
แม่ แม่จองปลาดุกก่อน
ปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
ตัวใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมฉ่ำๆเลยปลาดุก
ปลาดุก ปลาดุกหนึ่งปีก
นี่ ปีก
เพราะว่า
โอ้ยดูท่านผู้ชมครับ เหลืองหุยหุย
ให้ผู้ชาย
อ่า
พอก่อนเนาะเนี่ยเดี๋ยวลาบหมู
อ่า ลาบหมูนะแม่เนาะ
แล้วก็ตำไทยตำถั่ว
แน่ดูผัก
นี่หมูผัก
โอ้ยหวัดดีจ้าอีแม่นี่ผักครับผักผักผัก
ผักแก้ว ผัก
หล่นๆเลยนี่
พี่ดวนอะไรนะที่แม่ปลูกผักอะไรนะ ผักกาดตีนหมีปะ
ผักกาดหืน
ผักกาดหึง
วาซาบิอีสาน
โอ้ดูเตาดู
นี่ นี่ครับ
เดี๋ยวดูเขาทำ
เป็นเพิ่งแบบบานๆเลยครับเฮ็ดกันแบบบานๆเลยนี่โอ้ยนี่เมนูหยังน้อนี่แม่
ก้อยคั่วจ้า
โอ้ยก้อยขัวท่านผู้ชมครับ
ก้อยคั่ว
อุ้ยคือหอมหอมข้าวคั่วเนาะ โอ้ยหอมครับ
หอม
นี่
โอ้ยดูผักนี่ดิ
เบิ่งเนี่ยผักครับท่านผู้ชมครับ
ผักแพรวเนี่ยอร่อย
หยิบฟรีกินฟรีได้เลยครับ
ผักแพรวผักกาดหิน
ผักกาดหิน
อากาศเงิน
ใครบอกเคยกินแล้วหืนจริงๆเด้อ
นี่นะครับ
นี่ของหนูเด้อ
นี่
เดี๋ยวอุ่นให้หน่อยเดี๋ยวแม่เด้อ
จ้า
เบิ่งนะครับ
โอ้ย
ก้อยขัวครับท่านผู้ชม
ร้านนี้เด็ดจริง
ก้อยคั่วขม
นี่
แม่ค้าทำอร่อย
ที่เด็ดเลย
จ้า
ถุงนี้เท่าไหร่ครับแม่
60 บาทจ้า
60 บาทนะแม่เนาะ
จ้า
หากินได้อยู่ไสเนาะแม่เนาะ60 บาท
<laughs> ไม่มีแล้ว
เออ
ไม่มีแล้ว
นี่แหละครับขวัญใจนะครับ
เนี่ยของเด็ด
นี่ ประหยัดทายได้ด้วยครับเด้อนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อเลยเนาะ โอ้ยแน่นอน นี่ไป
ทุกทีมานะแบบคนจะเต็มเลยนะ
ใช่ครับ
วันนั้นมาปิดร้าน
เป็นร้าน <laughs>
เดี๋ยวเรา
เอาสั่งแม่เขา
ตำแม่ตำอะไรนะเดี๋ยวตำไทยใส่ปู
ไข่ปู
พริก7 เม็ด
พริก7 เม็ด
ไม่เอากุ้งแห้ง แล้วก็ อันนี้อุ่นให้ร้อนก่อนไหม อุ่นไปปะ แล้วก็ตำถั่วปูปลาร้าเอาแบบแซ่บๆเลย
ปลาร้าแล้วก็ตำไทย
ตำไทยใส่ปู ของเขาเด็ดจริง
อืม
เดี๋ยวดูวิธีการทำ
อืม
นี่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 
นี่ ของแสบมันอยู่ตรงนี้ครับ
นี่
ปลาแดกครับท่านผู้ชมครับหรือว่าปลาร้า
ปลาร้าบอกได้เขาจะเปิดฝาออกมาปุ๊บ
อืม หอมห่วยห่วย
แทบอยากจะราดข้าวกินเลย
เตะดังตึงตึง เตะจมูกตึงตึง โอ้ คักแก
มาแล้วเนี่ย
นี่
ตูด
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 ตูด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 
จ้า
อ่า
ลาบหมูด้วยบอก
เออลาบหมู
แม่ลาบหมูน้ำเด้อ
ลาบหมูหมูหมดลาบหมด
อ้าหมูหมดหมด
หมูหมดหมดบ่
โอ้ยตำไทยพริกเผ็ดเลย
จ้าลาบหมู
<laughs>
เหลืออย่างแม่
น้ำตกของป้ายังไม่ได้ย่างเลย
น้ำเรือน้ำตกแต่ยังมาย่างนะ
โอ้
ตกที่ยังไม่ได้ย่าง
โดนบ่ล่ะ
แล้ว นานตรงแม่
ย่างนานบ่ล่ะ
ป้าต้องหมักย่างก่อน
เราต้องหมักก่อน
อ๋อนานอยู่นานอยู่อ่ะ
เอาอยู่บนหลัง
เอาเท่านี้แหละเท่านี้แหละ
อันนี้แหละเนาะ
เออเท่านี้แหละ
เอาท่านี้แหละ
อ่า
นี่มาดูไปดูนู่นไปดูไปนู่นไปนู่นนู่น
ไม่ทัน
ทำไม่ทัน
ตามไม่ได้ <laughs>
คนเดียวไม่ทันเลย
โอ
เอาแม่เอ้าหายไปใส่ผู้หนึ่งอ่ะแม่
้
หยุดลูกไอ้ป้าปิดเทอมไม่ต้องหยุด
อ๋อปีเตอร์บอก
อ๋
จ้าปิด
โอ
อ
เทอม
้นี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ โอเคเด็ดจริงนะ
เออ เด็ดจริง
เนี่ยกุ้งแห้งนะแม่เด้อ
ไม่เอาไม่เอา
เออ
เออแม่บอกแม่
เออ
<laughs> ลืมเลย
<laughs> ลืมเลย
ก็เป็นอย่าง
นี่ครับตำไทยก่อนเนาะ
ตำไทยก่อนแล้วค่อยตำถั่ว
บ้านอีแม่อยู่ไสนี่
หนองคายจ้า
เราเป็นคนหนองค้าย
โอ คนหนองคายตัวนี้แซ่บหนองคายตัวนี้อีแม่ซื้อหยังนี่
นะ
ซื้อหยังแม่ซื้อหยังนี่
แม่ชื่อหยังแม่สุ
สุธิพร
แม่สุแม่สุ
จ้า
ร้านแม่สุเด้อคนหนองคายเนี่ย หนองคายทั้งหมดเลยบ่นี่
จ้า
ทั้งแก่งเลยบ่
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันว่าคนบ้านเดียวกันไผ่พงศธร
อ๋อบ้านเดียวกันโอ้ โอ้ย นี่ครับ ขายอยู่นี่ดนแล้วบ่อีแม่
2 ปีแล้วจ้า
6 ปีแล้วเนาะ
2 ปี
2 ปี
อ๋อ 2 ปีโอ้ยหูนี่คักแน่แท้
โห ก็ตบตากล้องใช่ไหม
โอ้ยนี่ครับเป็นจังไดมาจังไดจังไดมาขายลาบขายก้อยครับแม่
โอ้ย จะเป็นจังได
มาจังไดล่มมีหยังผัดล่มหัวกุดผัดมาบ่หรือจังได
ปกติป้าขายบาร์บีคิวกลางคืน
ขายบะหมี่
บาร์บีคิวปิ้งย่าง
อ๋อบาร์บีคิวโอ้ยหูนี่คือ
โอ้ย
ที่นี่โควิดมันกินก็เลย
คักแท้ โอ้โควิด
จ้า
ติดโควิดนะแม่เนาะอ๋อ
จ้าโควิดก็เลย
ก็เลย
มันขายบ่ดีก็เลยเปลี่ยนแนว เออเปลี่ยนแนวถึกหม่อง
จ้า
ถูกเลย
ถึกหม่องเลย นี่นะครับ โอ้ย
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงเนี่ยแม่
เปิด6 โมงปิดก็บ่าย 2บ่าย 3หมดแล้วป้าก็เก็บเลย
บ่าย 2บ่าย3
มาถ้าลูกค้ามาเยอะอาจจะปิดเร็วอาจจะปิดเร็วอาจ
ใช่ครับ
อันไหนหมดไปก็เก็บไป
จะปิดเร็ว
อ่า
แต่แกตำแซ่บ
เมื่ อเลขออกปิดบ่ดีแม่
ก็ปิดจ้า นอกจาก
<laughs>
จะมีธุระไปค่อยปิด
เออ
อ๋อ นึกว่าปิด
บ่ค่อยหยุด
นึกว่าปิดไปซื้อเลข
บอ
บ่
นั่งลุ้นเลขคือนี่แหละนั่งลุ้นเลขที่เนี่ยแหละ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ซื้อด้วย
อ๋อบ่ซื้อบ่
ซื้อด้วย
จ้า นานๆซื้อทีซื้อเคยซื้อไม่ถูกแล้วไม่อยากซื้อเลย
แน่นอน โอ้ซื้อบ่ถือก็บ่อยากซื้อ
ขายของดีกว่านะแม่เนาะ
จ้า
จ้า
เออขายของเดี๋ยวเงินหลายกว่าบัด
ชัวร์กว่า
<laughs> นี่ครับโอ้ย
ป้าไม่เคยถูกเลย
ขายของดีกว่าเห็นชัวร์ๆเลยแม่เนาะ
ใช่
อืม
โอ้เห็นน้ำปลาร้าแม่แล้วคือน้ำลายหกๆเลย
นี่ อืม
กินไม่กินเลยไม่เคยผิดหวังเลยนะ
เออ
เคยกินเคย
โอ้เคยมานั่งกินวัวพี่ก็ยังจำหนูได้เลย
3-4 รอบแล้วแม่เอ้ย
3-4 รอบแล้วแม่บอกเคยมาอยู่แล้วโอ้เดี๋ยว
ป้าจำไม่ได้
<laughs> เป็นตาตีแท้อีแม่แต่ห่วย <laughs>
โอ้ย
โอ้ยแซ่บแซ่บ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
แซ่บริมทางครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้
ชิมเอาไหมลูก
ว่าเป็นอย่างแม่เชื่อฝีมือ
อย่าเชื่อป้ามากนะ
เอ
เอาแยะ
บางครั้งบางวันก็ไม่อร่อยเลยนะบอกไว้ก่อน
้
เอาแล้ว
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
เอามา
เอาชิมไม่พออะไรป้าจะได้เติมให้นี่ตำไทยนะ
เอาชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย โอ้ยเบิ่งแดงครับ
โอ้ย
สีสัน
ไม่พออะไรป้าเติม
โอ้ทานเลยแม่
นี่
นัวมากอร่อยเลยตำไทยเนี่ยคือรสนี้เลย
ดอกเดียวผ่านเลย โอ้โห
มันคือตำไทยขนาดแท้เลย
โอ้ยคักแต่นอวะแดง
อร่อย
คักคักคักบอกแล้ว
ตำไทยจริงๆเลย รสเนี้ยเขาเรียกรสโอ้
อืม โอ้แม่รถหยังเนาะ
มันเป็นรส
รถเบนซ์
รถเบนซ์รถเบนซ์รถเบนซ์ละ <laughs> รถเบนซ์
ส่วนใหญ่ตำไทยมันจะไม่ใช่รสแบบนี้
ครับ
อันนี้แบบ ของแท้เลยใช่
ใช่เลย อืม
แล้วแต่บางวัน
นี่ครับ
อร่อยจริงอร่อยจริง
อืม
คุ้มค่าอะไรเนี่ยแม่
50 บาท
โอ้
50 บาท
สุดยอดแล้ว
50 50ครับผม
อีแม่ย่างอย่างมั่งอ่ะ
แซ่บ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 
นะ
ย่างอะไรมั่งอ่ะ
เดี๋ยว ดูเอาของพี่เขาเอามาได้ยัง
แซ่บแซ่บ บัดทีนี้มาเบิ่งที่เด็ดครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ
โอ้แบบนี้เนาะนี่ จิ้ม
เบิ่งปลาแดก
จะได้
ปลาแดกแม่เฮ็ดเองบ่ครับหรือเอามาจากหนองคายปลาแดกเนี่ยหรือซื้อมาจากแถวตลาดแถว
ตลาดจ้า
ตลาดเนาะ
แม่เนาะเผ็ดๆเลยเด้อ
เผ็ดใช่ไหม
ไปเป็ดเลยครับ
เผ็ดๆเลยเอาตวง
เมื่อกี้ป้าใส่ 8 เม็ด
ใส่อีก ใส่อีก
โอ้ใส่ไปอีกแม่
ใส่อีกใส่อีกแม่ใส่อีกใส่อีก
โอเคจัดไป
ตวง
เออ มันจังอีสวง
ข้าวเหนียวด้วยเด้อ
ข้าวเหนียวกี่ห่อจ๊ะ
ข้าวเหนียว5 พอบ่
เออ
5 ห่อ
เสียดายบ่มีลาบหมูเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ ตั้งใจจะมากินลาบเนี่ย
ป้าลาบเขาสั่งลาบหลายชุดแล้ววันนี้
ขายดีป่ะแม่
พอได้จ้า
โอ้ อันไหนขายดีเมนูไหนขายดีแม่
เมนูไหนขายดีกว่ากันแม่
มันเหมือนกันทุกอย่างออกพร้อมกัน
เหมือนกันอ๋อพร้อมๆกัน
อ๋อหมูกับเนื้ออันไหนขายดีกว่ากัน พอๆกันบ่
จ้า
พอๆกัน
โอ้
แต่มีวันสองวันเนี่ยเนื้อไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
บอกเนื้อมัน
ช่วงนี้มันช่วงนี้มันมีข่าวเนาะ
ใช่ใช่ ไม่มีข่าว
ใช่
อ๋อมีข่าว
เนี่ย3 วันเนี่ย
โอ
ไม่ค่อยเท่าไห้ร่ปกติเนี่ยเอาเนื้อบางวันเนี่ย9
ครับ
โมง 10 โมงเนื้อป้าหมดแล้ว
โอ้
คนก็เลยไป
จักโลละแม่ขายเนื้อจัก
วันหนึ่งขายจากโล
สว่าขาย
ไม่ได้เอามาเยอะวันละ3 โล 4 โล
ครับ
3 โล 4 โลโอ้ก็เยอะอยู่นะ
โอ้ไม่ได้เยอะหรอกเยอะอยู่
เออ นี่ บกเข้าไปครับ
เนี่ยมาจกคนเดียวนะลูก
นี่ครับบ้าน
เอาออกไว้ข้าง
อืมนี่แหละ
ๆนี่
โอ้โหเตะดังกว่าปับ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 เลย
โอ้โห
ไม่มีเป็นตอนนะแม่เนาะ
ไม่มีป้าต้มหมดเลย
โอ้ยปลาแดก
อืม
สุดยอดอีดีครับท่านผู้ชมครับ
แล้วยังมีเป็นตอนแบบปลากระดีด้วยฉีกนะโอ้
สวง
ตวง
เออสวง
ไม่ต้องเอาอะไรมาให้แล้วมีปลาร้าข้าวเหนียวพอได้แล้ว
เออ
ปลาร้าสับนะใส่
เบิ่งส่งเนี่ยแม่ก็สิมักปลาแดกอีหลีเนาะ
ฉีก
ปลาแดกนั่งเฝ้า
ฉีกปลาร้าจ้ำข้าวเหนียวแม่
นั่งเฝ้านั่งเฝ้ากระปุกปลาแดกเลย
เป็นไหม
โอ้หนูตัวชอบเลยแม่แม่ถามว่ากินเป็นไหม
เออ <laughs>
ไม่ตัวน่ะนึกว่ากินไม่เป็น
ตัวกินเลยล่ะแม่
หนูกินเป็นตัวหนูไม่กินเป็นน้ำแม่
เออ เออ นี่ครับ มะคุงเพิ่นกับฝานใส่วิธีการฝานครับท่านผู้ชมครับนี่ ซับฝาน
อืม
จิ้มเอาเด้อนี่ก็
อ๋อดูสีที่ครกอยากให้มองไปที่ครกสีที่ครกปื๊ดดู
ถ้าแซ่บอีหลี
ไม่พออะไร
โอ้ยน้ำลาย
โอ้ย
ป้า
แล้ว
กลิ่นหอมห่วยๆเลยท่านผู้ชมโอ้ยน้ำลายไหล ปั๊บเข้าไป
เอาเปรี้ยวนิดนึงแม่แล้วต้มเลย
อย่างเดียวเนาะ
อ่ะ
นี่ครับ อีสานบ้านเฮากินง่ายอยู่ง่าย
อีกครั้งหนึ่ง
ยังแม่ เอาเลย
เอาเลยใช่ไหม
เอาเลย เอาวะ มีข้าวเหนียวอยู่ปะ
ป้าไปอย่าง
ใจเย็นใจเย็น
เขา
ครับ
จวดจวดจ้าจวดจวด
จวดจวด เอาเลยเด้อวันนี้ ของแท้ตัวนี้จวดจวด
มีแต่แม่ค้านี่แหละไม่จวดแม่ค้าแก่แล้ว
ไม่กล้าแก้แล้วบ่
แม่ค้าแก่แล้ว
ดีครับท่านผู้ชมครับ
เอาผักยังลูก
โอ้ ขับแล้วแม่
หยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลย
ดูดิ
ดากตูดครับตูด
อืม
เอา ทำแม่ล่ะ เอาทำละแม่
ไป
8 10
เออ
120 120 120 107 179
นี่กระปุกเด้อ
175 120 175 175 5 บาท
หยิบผักก็หยิบผักก่อน
หยิบผักหยิบผัก
หยิบได้เลยลูกหยิบได้เลย ฉันไม่ อันนี้ เรากินผักแก้ว แก้ว ถ้าเขาทำได้เขาไปอำเภอบ้านดุง มันมีพี่ผู้หญิงคนนั้นทำเขาได้อย่าง อยู่บ้านนั้นได้เป็นแสนๆแล้ว
โอ้หนูเป็นแต่คลิป อาหารอีสานแล้วคนดูเยอะ
เมนูหยังไงแม่เนี่ย
คลิปนึงอะหนูได้ 2-3 พัน
เมนูหยังครับเนี่ยที่แม่เฮ็ดลาบบ่
ลาบสุกจ้า
ตอนแรกก็ได้ตอน
ลาบซุปบ่แม่
จ้าลาบสุก
หลังไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นได้เท่าไหร่
โอ้ยช่วงนี้คนบ่ค่อยกินก้อยนะแม่เนาะ
จ้า
เออ
แต่ลาบก้อยคั่ว
ป้าคนดูร้านหนึ่งมันได้เท่าไหร่นะป้า
อ่าไม่แน่ใจอะครับ หลายเป็นหมื่น
หลายหมื่นอยู่
โอ้ได้เยอะ
หลายหมื่นหลายหมื่น
เนี่ยหนูอยู่ในนั้นก็แล้วป้าบอกไม่ได้เข้ามัน
เริ่มต้นใหม่เอาใหม่
เริ่มต้นใหม่แม่
ค่ะ
แล้วคนชอบดูอาหารอีสานเลยเนี่ย มันกินง่าย
แขกจะมาถ่ายป้าเลย
ก็
3 ครั้งแล้ว
โอ้
มาถ่าย
เนี่ย ป้าบอกว่าแขก มาถ่ายป่า
ค่ะ
3-4 เทื่อแล้ว นี่ครับ เพิ่นกะซี ซอยนะครับท่านผู้ชม ใส่ใบมะกรูด
โอ้จะได้หอม
นี่แหละครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ
กินค่ะมันกินง่าย เป็นของที่กินง่าย โอ้
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งแม่เฮ็ดลาบก่อนจะค่อยกลับ เออ ซอย โปะลงไปครับท่านผู้ชม
ได้
ใส่น้ำซุปนิดนึงเนาะแม่เนาะ
จ้าน้ำซุปด้วย
นี่ครับ
ต้มผมแกก็อร่อยนะ
สุดๆครับ
น้ำลำดีค่ะ
ผมมาลำ วันนี้ก็เอาไป
อ่ะ
อังไฟครับท่านผู้ชม เอาละเด้อวันนี้เอาละเด้อวันนี้โอ้ยอดบ่อยู่ โอ้โห บับเขาให้
แม่มีพริกไหม
เฮ้ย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 
อร่อยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่อันนี้ก็ตักไว้
อืม
ไม่ต้องตักบ้านไว้นี่
<laughs>
ไม่กินบ้านแล้วได้ไหมกินนี่เลยไหมหิวอ่ะ
สุดยอดอีหลีใจเย็นใจเย็นแหละ
อร่อย
ข้าวเหนียวแบบกระสอบใหญ่อีหลีนะแม่เนาะ
อืมนี่
ข้าวเหนียวนุ่มมากท่านผู้ชมเนี่ยกระสอบเนี่ย
10 บาทไม่แพง
10 บาท
พี่10 บาทเท่านี้เด้อ
เออ
มี10 บาทล้นๆเลยเด้อ
ใช่ครับ
โอ้ ปิดตูดดิ
ใจเย็นแม่ใจเย็น เบะเขาให้ โอ้ยข้าวเหนียวนุ่มอีหลีเนาะ
อืม โอ้หิวแล้วมาเลย
โอ้ยโอ้ย นะมาเบิ่งแม่ปรุงลาบครับท่านผู้ชมครับนี่ โบะเข้าไป
โอ้เข้าไป
โอ้ยเนาะ นี่บักพริกครับพริกป่นคั่วเองบ่แม่
คั่วเองพริกข้าวคั่วป้าคั่วเองซื้อตลาดมันไม่หอม
คั่วเองเนาะ นี่ ครับ
เองจ้า
นี่ครับ
ใส่ดีเข้าไป
นี่ ดีบ่แม่เนี่ยโอ้
จ้า
ผมอำลำน้ำปลานิดนึง
ปลา จ้า
แม่
บัดที่นี่กะข้น
โคเล่โคเล่เข้าไป
หนูขอพริกขี้หนูหน่อยเด้
โคเล่ครับ
เอาหยิบเลยลูกหยิบเลย
อ
เอาแม่
หยิบเทียมหยิบได้เลย
โอ้ยเสื้อนี่จังไดเนี่ย โอ้ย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  โคเล่ครับท่านผู้ชมครับ ซิมบัดที่นี่
รสชาติก่อน
โอ้ย น้ำปลาอีกนิดนึง
อะไรมันจะเค็ม
ผงนัวนิดนึงครับผงนัวนิดนึงใส่หลายแสบหลาย
แมน แมนบ่ใส่บ่แซ่บจ้า
<laughs> อ้าวนี่ครับเสิร์ฟ
หมอพี่ว่าตัด
อ้าวตรงนี้ตรงนี้มาครับ
โอ้ยร้อน
ใส่ลงไปครับบีโบ
เดี๋ยวจะเอาไว้สารแหน่ก่อนนะ
ครับ ลาบ นี่ครับโอ้ยข้าวเหนียวห่อนๆ เสิร์ฟพร้อมกัน นี่ เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วจ้า
เรียบร้อยโอ้ยขอบคุณอีแม่หลายๆเด้อมื้อนี้ครับ
จ้า
สุดยอดแม่สุเนาะแม่สุเนาะ
เช่นกันจ้ะ
แม่สุบ่แม่ซื้อแม่สุเนาะ
จ้า
แม่สุหนองคายเด้อร้านลาบริมทางนี่ ขวัญใจ พี่น้องบ้านเฮาชาวอีสานล่ะครับ บ่ว่าแต่อีสานล่ะครับคนไทยคน ฝรั่งคนแขกก็มากิน นี่เบิ่งแน่นะ โอ้ยบอกพูดพร่ำทำเพลง
หิวข้าว
ยองบาง
มันต้องถึงบ้านแล้วแหละ
หยุดบ่อยู่หยุดบ่อยู่
อืม ข้าวเหนียวไปเลย
มันแสบอีหลีหรือแสบเล่นเนี่ย
อร่อย
แสบอีหลี เอ้ย อ่ะสุดยอดครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้าเด้อ
ปากเลย
นี่นะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ไปเดี๋ยวพอกัน EP ต่อไปเนาะแม่เนาะ
ใช่จ้ะ